พี่น้องจ๋า
พี่เอานี้ก็ได้จ้ะนี่
แพทย์เบาๆมาข้ามเพลงแพทเก็บแล้วเด้อ
อันนี้พี่ว่ามันเหมือนเห็ดเห็ด
ฟินฟิน พอดพี่น้องจ๋า
พี่ว่ามันเหมือนเห็ดหอมนั่นเนี่ย
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Ligesom
อันมื้อนี้วันหยังอีห ล่ะ
telefon på lille, ja.
วันเกิดบอล
วันเกิดไอบอลอีหล่ามีหยังให้อ้ายลูก
น้องเมกอันนี้
นี่เปิดท้องน้องก่อนปะ
ไม่เปิดใจก่อน
เปิดใหญ่ก่อนเพิ่นเอาไว้มื้อนี้วันเกิดบักลาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
บอลเดี๋ยวสั่งอันนี้ให้เคส AirPods อะ
ไม่เอา
ทำไม
อ้าว
เอาม้วนบิน
ไม่เอา
มนบิน
Der må min på, hva'?
อ๋อ แต่เป็นแค่อินมอนบิน ligesom der er sådan en tegning.
จะ น้องว่าสิสั่งแนวใส่หู ฟังให้เพิ่นนะเพิ่นบ่เอา
เบอร์
Tegningen med hvad?
Ja, bare et eller andet tegning.
ของขวัญมื้อนี้แพทย์ก็ไปเฮ็ดงานถึงกลับมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
Er det ikke min? Det er min boks.
Er der Gucci-ur, hva'?
Nej, det er min gave.
Nå.
พลอยมาดูเกลพี่บอลกับดูของ
Nå.
ขวัญ
Har du fået en bog, hva'?
โอ
Vi ser det her.
้ ดีแม่กับลุงลูกพ่อกับแม่
Jeg kan have MobilePay.
เท่าใดนับเบิ่งดู
MobilePay.
1000.
1,000
เดี๋ยวหนู
12.000.
Må jeg låne dine penge, hva'?
Ja, betaler mig 2.000 tilbage.
<laughs> ลุงคนว่าให้ฉันยืมเงินเธอเนี่ยเอาไป200จ่ายมาคืน100 1,000คนนะ
Du låner mig 1000, men du giver mig 2000 tilbage.
Ah, what?
Man tak de hvad er der?
Det er mig, hva'?
ทักพอเกลยังทัก ลุงยัง
Tak for gave.
Velbekomme.
Er det ikke min boks, det her?
Jo.
<laughs> ก็หนูก็ต้องเก็บไว้นะลูกไอ้กล่องนาฬิกาหนู
Jeg bruger det andet, jeg bruger det bare.
เอา
Nå.
เก็บเอาไปเก็บไว้ อันนี้อัน
Jeg bare sælge den, hva'?
ให้ของ ขวัญแพ
Nej, jeg vil ikke sælge den.
ทกับอันลุงเพิ่นให้ เปิดของน้องไหมลูก
Der er mange, der spørger mig, vil du sælge den? Jeg siger nej.
Det er tak, hva'?
Nej, tak.
ให้เพิ่นเพื่อเพิ่นอย่าไปซื้อนั่นซื้อนี่พ่อแม่พี่น้องก็ให้ลูกไปเพราะเฮาบ่ฮู้เพิ่นใหญ่แล้วเฮาบ่มีของขวัญหยังสิซื้อให้จังซี่นะ
Okay. Tak.
เบิ่งของขวัญอีหลาอันนี้จากไผลูกบอกพ่อแม่พี่น้อง
Tak พลอย
Der er jo
ขยับมาให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแน่
ทำงาน
godt købe et hus nu, hva'?
Ja.
Jeg arbejder så giver til alle sammen.
โอ้
Giv det til mig? Giv hus til mig, hva'?
น้องเพิ่นน่ะฉันเฮ็ดงานฉันก็ให้ทุกคนล่ะ
Du har et hus, hvorfor du har ny en hus?
เพิ่นนะ อันบักลามาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคำอวยพรเนี่ยเพราะว่าเพิ่นอันอวยพรมาให้บักลาอยู่
เสียงได้ดี
สิบอกก็นึกดู
ก็ขอขอบคุณที่ไว้ผม
ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อครับเอาเว้าแม่ให้เว้าเอง
ไม่บอกแล้ว
บ่เว้าใหม่
หนูพูดไม่เป็น
เว้าลองเว้าเบิ่งดูลูก
หนูพูดไม่เป็น
ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อครับ
ขอบคุณที่อวยพรนะครับ
ขอให้พรดีๆนั่นกลับไปหาพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ
ขอพร พี่น้องนะครับ
สวัสดีงามๆลูก
นะครับสาธุ
สาธุเออไปอันเดียวมือ
สวัสดีครับ
อุ้ยอันนี้ก็ได้จะอีหยัง
โอ้โห
จักปีเต็มบอกพ่อแม่พี่น้องดู
18
อย่ายับมานี่โอ้ย
18 ปีครับ
18 ปีเต็มบริบูรณ์ เกิดวันที่ 5 เดือนธันวาคม
ธันวา
เอาวันนี้มันพ่อ
ก็ใช่ไงที่ลึก
จะเลือกกัน
Det er fars dag i dag også.
ในฟ้า
Tillykke med fars dag
What?
Thailand นะ
Ja.
What?
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีกับเสาบรรยากาศที่หนาวเหน็บเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่ฝูงนกคุณน่ะ นกแล้วออกมาหากินแต่เช้าเลยเนาะนี่นะเห็นบ่พี่น้องขาวจากผ้าน่ะคือนกเด้อจ้ะเด้ออันแพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดเด้อจ้ะเด้อน่าก็เอ่ยพรไว้ว่าสิไปเก็บเห็ดนางรมจ้ะก็เลยอุ้ยขับรถผ่านเห็นนกหลายๆแพทย์ว่าเอ้าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนนะ นกแล้วมาเห็ดหยังกันเนาะ ทางปุ่นกับแมนเด้อจ้ะเด้อนะเห็นบ่ อันจอดรถขับรถผ่านก็เลยจอดรถเบิ่งขาวจากผ้าคุณน่ะแม่นเบิดเลยเด้อจ้ะเด้อคุณน่ะนก แล้วสิพาไปนำหาเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้ก็สิเห็ดดำยังมีเก็บอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ได้ไปอยากเก็บเห็ดนางรมแล้วเนาะเพราะว่าเห็ดนางรมนี่มันต้องย่างหาตามขอนไม้เฮาค่อยสิพ้อมันบ่ได้อยู่ตามผืนป่าแบบคือเห็ดดำคือเห็ดอื่นเนาะจ้ะเนาะคันโชคดีก็พ้อถ้าบ่โชคดีก็บ่พ้อล่ะจ้ะไปนัดก็เอ่ยพรเดี๋ยวจอยบ่ว่างเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อเจอกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเช้าๆกับบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสจ้ะ นกกำลังไปออกหากินเนาะตื่นเช้ามาแล้วก็ออกไปทำมาหากินเหมือนคนจ้ะนะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปูนเห็นบ่ปูน เดินมาเป็นชั่วโมงเพิ่งมาเจอพี่น้องจ๋ามาเจอหยังหูบ่ แพทมาเจอเห็ดนางรม สีเหลืองจ้ะนี่ นี่เด้อจ้ะเห็ดนางรมสีเหลืองเนาะเพิ่นจะ เป็นขนขน ปกติแพทสิเห็นอยู่สูงสูง แล้วก็ถือกินจนก่อนเบิดแล้วล่ะจ้ะนี่ นี่ <laughs> ถือกินจนก่อนเบิดแล้วนี่โอ้ยเอาไว้เป็นเสือเป็นแนวต่อไปซะได้ซ้ำนี่ล่ะเนาะ นี่ แน่มากกับเรื่องเห่อๆอยู่อันพ่อเห็ดนางรมตอหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเถ่าถิ่มเบิดจ้ะ เห็ดหูหนูกะมีอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งแพทเห็นหยัง โอ้จะเราเน่าถิ่มเบิดเลยบ่มีคนมาพ้อเพิ่นพี่น้องจะว่าออกแต่ยามใด นี่กินบ่บาดบ่ไหวเด้อนี่ถ้ามาพ้อตอนเอาได้เน่าถิ่มเบิดจ้ะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เน่าถิ่มเบิดเลยแหม นี่อีกพี่น้องเบิ่งเบิ่งจนเราหล่น แบบว่าเราหนักหลายจนเราเฒ่าบ่มีคนมาเก็บเราหล่นมาจากกกใหม่เบิ่งเน่าถิ่มเบิด หล่นหล่นป๊าด คุณน่ะ ห้อยยังอยู่ก็มี แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะว้าย อุ้ย มาพ้อแต่นี่แหละเห็ดไตเบียนี่แหละนี่พ้อแต่ตัวไตเบียเนี่ย <laughs> ตัวกินได้ตัวกินได้เน่าถิ่มเบิดนี่จากแล้วแต่เสียดายคักเนาะ ถ้าอยู่ใกล้ๆข่อยสิมาจอบเบิ่งเจ้าอยู่แล้ว นี่เราอยู่ไกลโพดได้พี่น้อง กลัวสิมาพ้อเพิ่นเนาะ กลัวสิได้มีเวลามาค่ะแต่ไปเก็บเห็ดดำอยู่ โอ้ยแต่เสียดายแหละเห็ดเน่าถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ ไม่เห็ดนางรมนี่แหละเนี่ยเน่าเออนี่ แต่มีอยู่ เหลืออิโนกิก็เพิ่งขึ้นเนี่ย เดี๋ยวแพทจะเก็บให้ดูมีอยู่หน่อยนึง เอาได้บ่ปุ้นี่ ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่า นี่ พี่พรระวังนะ เนี่ยรอยแบบ ไม่รู้รอยเน่าทิ้งหมดเลยเนี่ย เสียดายเนาะพ่อแม่พี่น้องเน่าถิ่มเบิดเลย นี่ เนี่ยพี่พรมาดู นี่เหลือซ้ำนี่ <laughs> เอ้ย นี่ห้อยเห็ดนางรมข้างนั้นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถ้าก็ได้อยู่หน่อยนึง <laughs> นี่เห็ดอิโนกินี่อิโนกิกำลังออกนี่ เก็บบ่ได้ละน้อยโพด น้อยคัก โอ้ยพี่น้องจ๋าดูสิเนี่ย ดูแพทเจออะไร <laughs> มาเร็วๆพี่พร ฮะ นี่เดินมานี่ค่ะพี่พร นี่แบบนี้ที่พี่พรบอกว่าพี่พรชอบเก็บก็เยอะเลย แต่ว่าแพทจะเอาตัวนี้เนี่ย โอ้ย
ไก่มันกินนะ
จ้านี่เพียบเลยพี่พร ถ้าพี่พรจะเอาเนี่ย เพียบเลยจ้ะ เนี่ย แต่ว่ามาดูตรงนี้มาชมตัวนี้กันมา พี่น้องนี่ พี่พรกำลังจะขึ้นอีกเพียบเลย มาดูดอกเล็กๆเขายิบยิบหมดเลย ดูเนี่ย
อุ้ยเห็ดอะไรเนี่ย
พี่พรดู เนี่ย ดอกเล็กๆจะขึ้นดู
โอ้ย โอ้สวยมากเลย
เนี่ยดูเนี่ยพี่พ
โอ้ย
รจ๋า
สวย
เนี่ยดู โอ้ย
เจอจนได้
เจอจนได้
พี่
พี่พร
เดินไง
พี่น้องจ๋า
เอาเก็บ
อัน
เดี๋ยวพี่ขอถ่าย
เก็บช่วยกันเก็บช่วยกัน
พี่ขอไอ้นี่หน่อย
พี่พร อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ หรือจะเอา
เอาต้องเอาไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องมาอีก
เนี่ย มาสิพี่พรดูสิเนี่ย เต็มเลย
เดี๋ยวพี่ขอเปิดกล้องหน่อย
เปิดเลยเปิดเลยพี่พรจ๋า
ต้องไปทำใส่แพงนะ
เนาะไปไมโครโฟนโดนไมโครโฟนเคาะแพทบ้าอยู่
<laughs>
อันพี่น้อง พี่พร
สวัสดีค่ะ
มา สวัสดีค่ะพี่พรพี่พรเพชรถ้าพี่พรเก็บช่อเล็กนะ
จ้า <laughs> พี่ใหญ่
ในฐานะที่ พี่ใหญ่ไม่พี่พรดูเนี่ยดู
ใช่กำลังออก
อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย อันนี้ใช่ พี่พรดูสิเนี่ยเต็มเลย
สวัสดีจ้านี่มาดาม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ่อเห็ดกำลังพิจารณาเห็ดโอ้ยงามหลาย
โอ้ยเดิน อยู่เพราะว่ามันยังไม่ออกเยอะเนาะ
อัน แพทฮักเอ่ยพรนี่มันจะออกอีกเยอะอยู่ดูนี่
เนี่ยแพททักเอ่ยพร
แพทฮักเอ่ยพรแพทฮักเอ่ยพรเก็บสอหน่อยแพทจะเก็บสอใหญ่เลย
รักมากเลย
รักมากเลยนะพี่พร
อุ้ยนี่เนี่ยเดี๋ยวพี่เอานี่ก่อน
เก็บถ้าพี่ไก่เขาเอาเก็บไปให้เขาเยอะเลย
พี่ไก่กินเออนั่น
นี่อันเห็ดนั่งร่มอีกแบบนึงนี่แล้วให้เอ่ยพรเราเก็บ
เออน่ะ พี่ไก่กินทุกปีไม่เป็นไรจ้ะ
จ้าให้เขาเอาไปให้เขาพี่พร
ให้ป้าก็ให้แม่เขา
จ๋าแพทเก็บแล้วนะ
เอาเลยจ้ะเดี๋ยวพี่เอานี้ก็ได้จ้ะนี่
พี่น้องจ๋า แพทเบาๆมาข้ามเพลงแพทเก็บเลยเด้อ
อันนี้พี่ว่ามันเหมือนเห็ดเห็ด
ฟินฟิน พอดพี่น้องจ๋า
พี่ว่ามันเหมือนเห็ดหอมนั่นเนี่ย
จ้าไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอตัวนี้ก็สวยมากเลยเนี่ย ดูสิเนี่ยเป็นช่อๆเนาะกำลังออก
จ้ะกำลังออกกำลัง เก็บช่องนี้ไปด้วยจ้ะ เดี๋ยวพี่เอานี่
พี่พรเก็บแพทให้เก็บ
อันนี้ก็เยอะแยะ
ให้เก็บให้เก็บ
เดี๋ยวเอาไป
ให้เก็บช่อหนึ่งเดี๋ยวร้องไห้ มันนะเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้โอ้ยมันแน่นมากบ่ได้แล้วได้แล้ว
แน่นใช่ไหม
แน่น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 สวยแห้งพ่อแม่พี่น้องอุ้ย
โอ้โหดู
นี่แฟนแพททำกีบับนะพี่พรอร่อย
กระปั๊บเหรอ
กีบับใช่แกเอาเห็ดโอ้ยนั่น
นี่
ปาด
หล่น
อุ้ย
อุ้ยดูดอกสิ
อุ้ยสวยสวยแห้งพี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะ
ดอก
ปาดดีใจนะที่มาเจอเธอดู
อ๋อดอกเขา
ปาด
ในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างแพงนะแบบเนี้ย
หอมลงตะกร้ามาดามไปซะดีๆเก็บเลยค่ะพี่พรจ๋าเก็บเก็บ
เอามาดามให้เก็บ มาดามให้เก็บเก็บ เก็บ
แบ่งกันแบ่งกัน
โอ้โห
แต่ในฐานะที่น้องเล็กไงน้องเล็กเจอ
ดอกเล็กก็เอา
น้องเล็กเลยเอาอันใหญ่
น้องเล็กโอ้ย
น้องเล็กเลยเอาอันใหญ่ให้
จ้ะ พี่ใหญ่ไม่มีปัญหาแล้วจ้ะ
จ้ะ
ขอบคุณมากๆที่ให้เก็บ
<coughs>
<laughs> เก็บที่หล่นด้วย
จ้ะเก็บที่หล่นด้วย โอ้ยนี่พี่พรเราต้องมาแล้วเนี่ยเยอะเลย
ใช่มันกำลังออกอีกเยอะเลย
พี่น้อง จ้ะพี่พรเอาเก็บเก็บเห็ดไอ้นั่นไปให้พี่ไก่จ้ะ
จ้ะ
นี่
ดูใต้แล้วเหรอไม่มีแล้วเหรอ
นี่ ดูแล้วค่ะพี่พรจ๋า นี่ ดูแล้วค่ะ แล้วทีแรกที่เห็นน่ะ คืออะไรรู้ไหมเห็นไอ้ตัวนู้นนุ่นน่ะ ไม่ใช่นั่นน่ะ เห็ดเบื่อ
อ๋อ อันนี้
นู่นน่ะ ไม่ใช่นู่นน่ะ เบื่อ
อ๋อ
มันเหมือนมากแต่มันไม่ใช่ แต่ว่าแพทจะไปดูตรงโคนนั่นอีกนะเหมือนมากเลยเห็นไหมน่ะนะ
เออใช่ใช่อู้เหมือน
นะ